สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้ก็มาในเมนูไก่ต้มเค็มค่ะ วันนี้จะทำยังไงให้รสชาติออกมากลมกล่อมนะคะ จะมีวัตถุดิบอะไรบ้าง จะทำง่ายหรือว่าจะทำยาก และจะทำยังไงให้รสชาติออกมาอร่อยลงตัวค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องค่ะ วันนี้ใช้เป็นหอมแดง หอมแดงก็จะมีหัวเล็กหัวใหญ่นะคะ เราก็จะกะปริมาณกันเลยค่ะ ก็คืออยู่ที่1ทัพพี พริกขี้หนูแดงค่ะ ก็คือใช้เป็นพริกแดงจินดา ก็1ทัพพีเหมือนกันค่ะ เราก็ใช้เป็นพริกไทยขาว แล้วก็มีรากผักชี รากผักชีใช้ประมาณ4รากค่ะ ต่อไปก็คือไฮไลท์เลยความเค็มวันนี้เราจะใช้เป็นดอกเกลือค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเกลือเม็ดใหญ่ๆแบบนี้จะใช้เป็นเกลือเม็ดเล็กๆก็ได้นะคะ มาในปริมาณ1ช้อนชากับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ และวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือไก่วันนี้เราใช้อยู่ที่500กรัมค่ะ มาในส่วนของปีกบนแล้วก็ปีกกลางค่ะ อย่างละ200กรัม ก็รวมกันเป็น500กรัม หรือว่าครึ่งกิโลค่ะ และต่อไปค่ะ เราจะนำเครื่องที่เราบอกทั้งหมดนี้มาตำให้ละเอียดค่ะ และขั้นตอนนี้ก็มาตำเครื่องกันก่อนค่ะ จะมาพูดในส่วนของเครื่องสักนิดนึงกลัวเพื่อนๆไม่เข้าใจนะคะ หอมแดงก็จะมีทั้งหัวเล็กหัวใหญ่ พริกขี้หนูก็จะมีทั้งเล็กแล้วก็ทั้งใหญ่ วันนี้เราก็เลยกะปริมาณให้เพื่อนๆอยู่ที่อย่างละ1ทัพพีค่ะ ต่อไปค่ะ ก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งหม้อ ใส่ไก่ลงไป จากนั้นก็ใส่เครื่องที่เราตำไว้ลงไปค่ะ ก็ไม่ต้องตำให้ละเอียดมากนะคะ ก็พอแค่พริกนะคะ ยังมีความเป็นใบๆก็คือมีความเป็นแล่นใบนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปอยู่ที่2ถ้วยตวงค่ะ จากนั้นจะปรุงรสชาติ เราจะใส่ซอสฝาเขียวลงไป2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปอยู่ที่ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เสริมอีกนิดค่ะ ใครที่ชอบเป็นผงชูรสกับผงปรุงรสนะคะ ใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปตั้งแก๊สค่ะ และเพื่อจะให้เขาเดือดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ใช้เป็นไฟกลาง ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ แล้วพอ น้ำเริ่มเดือดเนี่ยก็เปิดฝาหม้อมาจะสังเกตได้ว่ามีฟองเกิดขึ้นค่ะ ตรงนี้เราก็จะต้องช้อนฟองออกให้หมด ฟองเกิดจากอะไรนะคะ ฟองก็เกิดจากน้ำเลือดแล้วก็น้ำมันของเนื้อไก่ที่เขากำลังจะสุกเนี่ยเขาจะคายออกมาค่ะ ตรงนี้ก็จะต้องช้อนออกให้หมดค่ะ ในส่วนของพริกค่ะ ถ้าใครไม่ชอบความเผ็ดมากๆนะคะ ลดปริมาณพริกลงมาได้ค่ะ และตอนนี้ก็ช้อนฟองออกหมดแล้วค่ะ เราจะปรับไฟลงมาเป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วก็จะทำการเคี่ยวใช้เวลาทั้งหมดอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ เมื่อครบเวลาแล้วค่ะ ครึ่งชั่วโมงก็เปิดฝาหม้อมา แล้วก็ทีเด็ดเลยนะคะ ที่เราบอกไว้ก็คือ เราจะเตรียมเป็นเกลือค่ะ ใช้เป็นเกลือดอกเกลือนะคะ เป็นเกลือเม็ดใหญ่ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรค่ะ ใส่ลงไปจะต้องใส่ในตอนสุดท้ายนะคะ นี่ก็คือเคล็ดลับเลยค่ะ จากนั้นก็คนคลุกเคล้าให้เกลือละลายค่ะ แอดมินก็ใส่ลงไปที่2ช้อนชากับอีกครึ่งหนึ่ง ถ้าใครชอบเค็มมากกว่านี้ก็ใส่เป็น2ช้อนชาก็ได้ค่ะ ให้ชิมเอาค่ะ เมนูที่เราทำในวันนี้ก็คือไก่ต้มเค็ม ก็คือเคล็ดลับของเราเลยก็คือความเค็มวันนี้เราจะใช้เกลือ ก็คือดอกเกลือนั่นเอง ต่อไปเราก็ทำการชิมนะคะว่าความเค็มของเกลือได้ไหมจะต้องเอาเพิ่มอีกหรือเปล่าค่ะ แล้วก็ต้มไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ รอให้น้ำกลับมาเดือดอีกหนึ่งครั้ง พอเดือดปุดๆแบบนี้ ก็ให้เราปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็วิธีการทำวันนี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ เราก็จะตักจัดเสิร์ฟใส่ในจานหรือว่าใส่ในถ้วยก็ได้ น้ำที่เราต้มออกมานี่ก็คือน้ำต้มเค็มนะคะ ที่มีความนัวๆมากๆเลย เอาไปรับประทานกับข้าวนะคะ สุดยอดมาก แล้วนี่ละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำไก่ต้มเค็มแบบดั้งเดิมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ และก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ